สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
มาค่ะ มากินหอยทอดนะคะมื้อนี้ก็เฮ็ดหอยทอดให้ฝรั่งกินเนาะค่ะ บักหลาก็กิน toast เนาะค่ะเพิ่นอยากกินขนมปังกับแฮมแล้วก็กับชีสเนาะค่ะ กะสลัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหอยทอดค่ะ มาค่ะมากินนำกันค่ะ
Ma chi?
มากิน
โอเค
Metto su per favore.
ก็สิ
Ah.
อืม เนี่ย
แซ่บ
อืม อืมก็เปลือกมันแซ่บประมาณเนาะ
Così.
อืม
แซ่บ
อืม
หอยทอดแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
หอยทอด อืม
หอยทอด Non è molto spicy.
อืม
Guarda, non spicy. Oh.
อืม
Ah, vabbè. <laughs>
อืม
แซ่บแซ่บหอยทอดแซ่บแซ่บ
พ่อใหญ่กินเผ็ดค่ะ อืม
Adesso facciamo spicy.
อืม
Buono, cioè, buono. Tutto è buono.
อืมอ่ะ
แซ่บแซ่บ
อืม อืม
แซ่บแซ่บ Va bene?
บักหลาบ่ลูกบักหลาบ่กินบ่
อืม
บ่ค่อยมักค่ะบักหลา
Va bene, sì. Eh? Sì. Sicuro? แซ่บแซ่บ Buono.
อืม
แซ่บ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  buono.
ครับ
Buono, buono.
Ho solamente un problema io però.
Cosa?
È troppo presto. Deve essere bene perfetto.
Cosa vuol dire? Eh?
เอา
Guarda, questo.
Mm.
ถ้าไป
Caduto?
Dove?
Ma io l'ho messo. Beh, fai uno?
Grazie.
No. E qua lo sai.
<laughs>
<laughs>
No, come è finito lì?
Provo questo, sai?
Mm?
Provo questo.
Mm, mm,
Cioè, lo copiare. Così, cazzo.
mm,
Buono. Chef, chef, chef.
mm.
Ma poi questo. <laughs> Dopo è pet, pet, pet.
อืม
Mac, mac. Pet, mac, mac.
ใช่ไหมลูก อืม มักหลายค่ะบักหลาอืม อืมค่ะ
Buono.
อืม
No. È come una pastella.
อืม
Come le frittelle, pastellina.
สาวอุ้มเฮ็ดบักหลายเลยค่ะ แล้วก็เอาไปให้พ่อปู่จานหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นกินหลายของทอด เพราะว่าท้องไส้เพิ่นบ่ค่อยดีเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็กินซุปเนาะค่ะเนาะ กินอาหารอ่อนๆแต่ว่าก็เอาไปให้เพิ่นซิม <laughs> ป้าปูแม่ย่านี่ก็คือกินได้หมดคือกันค่ะ อาหารไทย Hai detto papà, ma posso mangiare cibo Thai quasi tutti.
Mm. Mm.
Tranne la zuppa di pizzette che sotto.
<sighs>
Che davvero fa la cacca peggiore dopo.
Mm.
กิน
Oh. Non so perché, ma si sente tantissimo la sottiletta. Si sente più la sottiletta che il prosciutto.
อืม อืมน้ำลูก
No.
กระลำบ่
Mm.
Ciao.
เอาบ่เราบ่เอาหอยไหม
Dopo. Forse dopo.
อืม
Mm. Ciao.
เอาหอยไหมหอยไหม
Mamma, forse dopo.
Eh? Dov'è?
อืมเดี๋ยวนั้นpiace.
Questo qui?
อืม อืม
Ah.
ยับ
Mm. Buono.
พ่อใหญ่ละมักค่ะหอยทอด ถ้ากลับเมืองไทยก็สั่งนี่แหละค่ะผัดไทยหอยทอดเนาะค่ะแล้วก็พวกแบบต้มยำจั่งซี้ไหมคะหรือว่าพวกลาบมักหลาย มักใส่แบบถั่วงอกหลายๆจั่งซี้ไหมคะ ถ้าเหลือนี่ก็เอาไว้มื้ออื่นค่ะกินฮอดมื้ออื่นเลยค่ะ <laughs> สาวอุ้มบ่เคยเอากับข้าวทิ้งเด้อค่ะเวลาเหลือจั่งซี้ก็เก็บไว้กินมื้ออื่น
Ciao. <clears throat>
ลูกชายเป็นอิหยังที่แบบว่าเวลาเพิ่นกินข้าวจั่งซี้ไหมคะเพิ่นบ่ค่อยอยากให้พ่อแม่ยุ่งเพิ่นปานใดจั่งซี้ไหมคะ <laughs> แต่แบบ ด้วยความเป็นแม่เนาะค่ะสาวอุ้มก็เวลาแบบกินข้าวนำกันจั่งซี้สาวอุ้มสิมักถามว่ากินอันนี้บ่เอาอันนี้บ่แต่ว่าเหมือนกับแบบเพิ่นบ่ค่อยมักเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณนี้ไหมคะ Hai detto Matteo quando mangiare non voglio molto genitore papà ma ha chiesto vuoi questo, vuoi questo, Matteo vuoi fai solo perché lui pensi anche a lui ce la fai molto, ce la fa anche a lui come grande.
No. Mm.
No, non ho affatto voglia di prendere l'acqua da sola.
Mm.
กินลูกกิน
Mm.
เอาน้ำมา
Nam!
น้ำ
Stanno quasi calando.
Ah sì.
กิน
Ah, mm.
สะอุ่มอิ่มแล้วค่ะ
Sì.
ช่วง4 โมงแลงสะอุ่มกะกินกาแฟไปค่ะ กินกาแฟ สะอุ่มกะโอ้ย คือจังตาสิหลับพี่น้องมื้อเช้ากะตื่นเช้าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ ว่าสิแบบนั่งพักจัก <laughs> 10-20 นาที นี่แหละค่ะ อย่าว่างานบ้านมันบ่หลายเด้อมันแบบ คนที่เป็นแม่บ้านอีหลีอะถึงสิเข้าใจแม่บ้านนำกันพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านก็จริงอยู่ค่ะ แต่ว่าก็คือแบบตื่นเช้าไปส่งบักหลาไปโรงเรียนเฮ็ดอาหารก่อนไปโรงเรียนก็ต้องเฮ็ดอาหารเช้าเฮ็ดอาหารเช้าให้ทางพ่อใหญ่แล้วก็ลูกอันนั้นก็ไปเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าค่ะ นี่แหละค่ะ เตรียมอาหารเช้าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไปส่งบักหลา ยามบ่ายก็ต้องไปรับแล้วก็มาเฮ็ดอาหารให้เพิ่นกินอีกไหนก็สิมาเตรียมอาหารแลงอีกจั่งซี้แหมค่ะ <laughs> ทำความสะอาดเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ไปตลาด แม่บ้านนี่เป็นงานที่แบบว่า <laughs> บ่ค่อยได้พักดอกค่ะ <laughs> งานแบบว่าบ่จำกัดเวลาประมาณนี้เนาะค่ะเฮ็ดได้แบบ งานบ้านเป็นอิหยังที่แบบกระจุกกระจิกค่ะ <laughs> เฮ็ดได้ทุกมื้อพี่น้อง งานบ้านเป็นงานที่บ่มีวันหมด <laughs> เดี๋ยวสะอุ่มต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะกะคือเก่าค่ะสะอุ่มย้านคลิปมันโดนเนาะค่ะ เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีก เดี๋ยวพ่อใหญ่เรายังบ่อิ่มหรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะกินต่อบักหลากะอิ่มแล้วค่ะสะอุ่มกะอิ่มแล้ว จั่งใดไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ